สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลังรักพลังเงียบครับ คลิปนี้ เดินทางอีกแล้วพี่น้อง ไปไสก็เบิ่ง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 เจเบิ่งสมาชิกในการเดินทางครับพี่น้องครับ คลิปนี้เข้ามาแบบ เซอร์ไพรส์ครับ เด็กน้อยบ่คาดคิดแน่นอนว่า สิเจอทีมนี้ โชว์หน้าหน่อยครับ เฮ้ย ใครล่ะเนี่ยโอ้คือมืดแถบผู้ใดล่ะนี่ นี่แม่นไผล่ะพี่น้องเบิ่งคนขับบ่นี่พี่น้อง เย้ แย่เลยวะ เงิดหลายอยู่ซื่อๆบ่เป็น
ฝากเขาสิ
ซื่อบ่เป็นพากันแล่นหน้าแล่นหลัง ไม่หยังดอกพี่น้อง คือประเด็นนี่คือว่า สืบเนื่องจากโพสต์บอสโจครับ ลูกสาวบ่ได้เข้าร่วม งานประกาศรางวัลครับ ก็เลยเฮ็ดให้ พวกเรานี่ ว้าเหว่ เออ เววา
เป็นการ
บ่มีหม้องไปพี่น้องครับ เออ แล้วมัน มันได้ลางานไว้แล้วพี่น้องครับ ก็เลย เออไหนๆก็ลาแล้วก็ แล่นซะ บ่ได้ไปหาอยู่หม้องหนึ่งก็ไปหาอีกหม้องหนึ่งก็ได้ เออ มื้อนี้ก็เลยตัดสินใจ แห่กันมาเพชรบูรณ์พี่น้องเอ้ย ออกมาแต่ห้าโมงแลงครับ ตอนนี้สิสามทุ่มแล้วเอ้ยสิสองทุ่มกว่าแล้ว เฮ้ยบ่แม่นสิสองทุ่มกว่าเดี๋ยวมันสองทุ่มกว่าแล้วแม่นบ่
ก็ตั้งใจไว้แล้วไงว่าต้องไปไทยล่ะ
แม่นบ่สองทุ่มเท่าไหร่แล้วเนี่ย สองทุ่มห้าสิบห้าตีไปสามทุ่มพี่น้องครับ นี่ครับ ขณะนี้เวลาเท่านี้ครับ อ่า อีกสักหน่อยก็สิฮอดแล้วครับ อีกประมาณสักสามสิบนาทีครับ ก็สิฮอดงานครับ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศหน้างานให้เบิ่งนำครับ ตอนนี้ก็ฮอดไสแล้วบุนี่ ก็ฮอดเพชรบูรณ์แล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าหากบ่ทันได้ฮอดหม้องงานเทื่อ ครับก็ให้เบิ่งเส้นทางไปครับ อ่า เบิ่งทางคุยๆกันไปครับ มื้อนี้ก็บ่รู้ว่าบัตรหน้างานเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่แม่นงานฟรีดอก เพราะว่าเห็นลูกสาวขายบัตรอยู่ครับ ร้อยเบิ่งเพิ่นใน ในคลิปอยู่ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางไปนำกันครับ ถนนก็ไม่เปียกนะครับ ก็น่าจะแห้งครับ ปลอดฝนครับ แต่ว่าขับ ขับผ่านมาก่อนหน้านี้ก็มีฝนอยู่ครับ เป็นระยะระยะครับ ถนนเปียก ถนนเปียกอยู่แต่ว่าตรงนี้บ่เปียกครับ น่าจะปลอดฝนครับ
เออ
นี่ครับ เหลือ เวลาอยู่
เฮ็ดไปเดี๋ยวเขา
ประมาณ ยี่สิบเก้า นาที นะครับ ระยะทาง ย่านบ่ทันลูกพี่น้องเอ้ย ปั๊มน้ำมันก็บ่กล้าจอด
เกือบสี่ร้อยโลเลยบ่กล้าย่อเลยนะ
ใช้เวลาห้าชั่วโมง
เกือบสี่ร้อยโลครับพี่น้องครับห้าโมงฮอดสามห้าโมงหกโมง
ใช้เวลา
ทุ่มหนึ่งสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าชั่วโมงครับฮอดงานนี่สามทุ่มกว่าห้าชั่วโมงครับใจบ่รักอย่าหาทำเด้อพี่น้องเด้อเมื่อยเท่าใดนั่งซื่อๆเนี่ยเมื่อยเมื่อย
ภูทับเบิก
ย้อนว่านั่นแหละครับลูกสาวครับดันด้นมาบ่แม่นอิหยังดอก
ความตั้งใจคือ
แม่นความตั้งใจครับ
เอสเอ็มเอสก็ได้ก่อน
คือต้อง
แม่นครับ
หานางให้ได้
คือตั้งใจไว้แล้วคือสิบสี่ต้องได้พ้อลูกสาวครับพี่น้องแต่ว่ามันผิดแผนครับผิดแผนผิดแผนไหนๆก็ได้ลางานแล้วก็จวดซะรอบนี้ไม่มีแม่บ้านครับ
โอ้ความความผิดแผนผิดสถานที่
เออผิดสถานที่พี่น้องครับแผนก็คือตั้งใจหาลูกสาวแหละแต่ว่ามันผิดหม่องครับผิดหม่องมันผิดหม่องครับ
พักรถภูทับเบิก
อันนี้ฮอดตัวเมืองเลยบ่
อีกหน่อยสิบกิโล
อะไรว่าคดข้าวสาร
อีกสิบกิโลเขียนว่าจุด
จุดพักรถห้าร้อยเมตรนั่นล่ะพี่น้องครับมากำลังใจเดินทางครับผมกำลังใจในการเดินทางครับโอเคครับเดี๋ยวฮอดหน้างานเดี๋ยวตัดภาพไปหน้างานเลยครับพี่น้องครับตอนนี้ก็โอ้โหยังไกลงานยังมืดพี่น้องครับบ่มีไฟถนนเลยครับดูครับโอ้เดี๋ยวให้ดูวิวข้างทางครับนี่ครับพี่น้องโอ้มืดแล้วครับไม่มีไฟครับมีเสาไฟแต่เขาบ่เปิดไฟพี่น้องจะแพงไหมยัง
เนี่ยมันกำลังปีนภูนี่
เนี่ยกำลังปีนภูครับตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเขาแล้วนะครับ
ปีน
ไปแล้วครับเริ่มมืดแล้วพี่น้องเริ่มมืดแล้วไปครับ
แล้วก็ตีต้นเขา
ไกลแล้วครับขึ้นแล้วก็ลงบัดนี้
เรากำลังจะปีนภูนะครับ
โอ้มืดเลยครับเส้นทางนี้เหลืออีกยี่สิบสองนาทีครับนี่ครับมันภาพอาจสิยกเยกยกเยกเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ารถยอกครับ
ถามว่ามืดๆเนี่ยมันจะขับง่ายกว่าแจ้ง
แม้ถ้ามีป้ายนะถ้ามีสัญลักษณ์มีหยังชัดเจนนะ
ทางเขา ถ้ามีไฟส่องสว่างมันสิคัก
นี่แหละครับพี่น้องครับเดินทางไปด้วยกันครับไฟบ่มีครับพี่น้องแต่ว่าเส้นถนนมันโอเคอยู่ครับ
ไปเบิ่งป้ายเบิ่งหยังมันสิง่ายกว่า
แหมชัดเจนดี
ถ้ามีไฟปุ๊บมันสิส่องตาเรา
อ่าเริ่มมีไฟแล้วครับด้านหน้าครับ
มันมี
รถบ่มีเลยครับพี่น้อง อันนี้ก็ ขับกันมานี่ก็บ่ได้ใช้ความเร็วสูงปานใดครับก็ แปดสิบเก้าสิบร้อยประมาณนี้แหละครับ บ่ได้ขับเร็ว เรื่อยๆครับเพราะจั่งใดก็บ่ทันลูกสาวเช็กซาวด์อยู่แล้วครับ เพิ่นได้เช็กซาวด์ไปแล้วเพิ่นน่าสิเปิดวงเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ โอเคครับเจอกันหน้างานครับ ยิ้มเปื่อยๆครับวะ โอ้ นี่ครับ
จ้า
ขายสี่สิบบาทโอ้
วนแล้วก็สามารถจอดด้านในได้เลยนะคะ
ครับผม
สักครู่นะ
รถอีหลาจอดไสวะ
นี่แหละแถวนี้แหละ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะมีคนจอดอยู่แค่ด้านใน ขี่รถวนไปได้
บ่แม่นรถตู้อีหลาบ่หั่น
ครับไปครับ วนหาหม่องจอดพี่น้อง
รถตู้อ๋อรถรถงม
มาแล้วครับฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ลงรถเรียบร้อยครับ <laughs> นี่ครับ วัดนี้จะมีบ้านอย่างนี้ ยังไม่เริ่มครับมาถึงสามทุ่มพอดีเป๊ะ มาถึงสามทุ่มพอดี นี่ครับ
ดูขอบคุณที่ทำใจนะครับก็ถือว่านะครับตั้งแต่ที่เราเดินทางมาตั้งแต่
บรรยากาศ
กทมมาสระบุรี
คนก็หลายอยู่เด้พี่น้อง
นะครับแล้วก็มาพักอยู่ที่นี่วันพรุ่งนี้นะครับเราจะเดินทางไปที่จังหวัดชัยภูมิ
คนหลายครับในวัด
โอ้โหหนาแล้วหลังที่แถวนี้ครับพี่น้องขอบคุณทุกแรงใจด้วยบุญบารมีพระภูมิเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์วันนี้นะครับเกิดฟ้าเปิดฝนรอบๆนั้นฝนตกรอบทิศครับแต่ณสถานที่แห่งนี้ด้วยบุญบารมีของ
ไปครับไปครับ มาถึงแล้ว
พระพุทธเจ้าน้อยสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระคู่บ้านคู่เมืองแล้วก็ ทุกทุกท่านนะครับวันนี้ร่วมด้วยช่วยกันให้สุดสุดกุศล
มาทัน พอดีครับยังไม่ได้เปิดวงนะครับ
พี่น้องที่อยู่ข้างรอบๆเขามาเด้ออยู่ข้างหลังเขามาครับมาให้แรงเชียร์แรงใจกับสาวน้อยเพชรแพงอยู่ไกลๆมันบ่มวนพี่น้องมาเบิ่งอยู่ไกลๆที่เขา
โอ้คนบ่เข้าข้างในกันหลายพี่น้อง อ้าวสวัสดีครับผม
ฮะ
อยู่ทางที่เนาะนะครับขอบคุณ
อุ้ยขายไปตั้งแต่หกโมงแล้ว
นะ
เร่งผู้เสือ
เข้าไปหลังแล้ว
นะครับถ้าว่าท่านเดินทางกลับ และนะครับขอบคุณทีมงานของกำนันแปะ
โอ้คนเยอะอยู่นะครับ
ขอบคุณสำหรับผู้จัดเลี้ยงด้วยนะครับขอบคุณพี่น้องชาวโฮมกงขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
บัตรร้อยยี่สิบครับ คนคนพี่น้อง คนเขาบ่ยอมเข้าครับ
เครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบ
แม่นแล้วอยู่เทิงเขาก็บ่เข้าแล้วเนาะแม่นบ่
ร่วมชูพลังรัก สนับสนุนงานปีที่สองของพลังครอบครัวไทยไปกับเอ็มร้อยห้าสิบ
ฮะ เข้าไปก่อนก็ได้ตัวเข้าไปก่อนก็ได้
จุ ที่เดียวราคาสุดคุ้มแค่สิบบาทเท่านั้นเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยแบรนด์ที่สดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดีอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกภาพยนตร์เรื่องแรกของวงการหมอลำภายใต้ฝีมือการสร้างโดยบอสโจเจ้าของวงสาวน้อยเพชรแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์
หรือจะเข้าห้องน้ำบ่ นะครับ
กับภาพยนตร์เรื่อง
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ
พ่อ
อยู่หน้างานพอดี
มึงกับ
เปิดวงพอดีพี่น้องครับ บัตรร้อยยี่สิบครับ
เข้าฉายทุกโรงทั่วประเทศวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภูมิใจเสนออีกหนึ่งร้อยสามสิบเก้าวันสู่ความภูมิใจ
โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศชั้นนี้ครับไปพอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ภายใต้แนวของผู้บริหารระดับประเทศโจ ยมนิลกับบอสโจหมายเลขหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงภายใต้สโลแกน
มาบ่ทันลูกสาวดอกพี่น้อง
บอโจสิมาโกอินเตอร์ สาวน้อยก็เข้าเออ